หนึ่งรองนายก รักษาการนายกรัฐมนตรีก็ให้นโยบายก็ท่านก็ต้องการให้มีการทำงานที่มีความกระฉับกระเฉงรวดเร็วใช้เทคโนโลยีแล้วก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับผมว่าท่านให้เป็นเรื่องปัญหาสังคมต่างๆเรื่องปัญหาเรื่องยาเสพติดที่อยากจะให้ไปดำเนินการให้เข้มข้นขึ้นนะครับอันนี้ก็เราก็รับนโยบายมาก็ปฏิบัติตามนะท่านให้มา4ข้อเรื่องนะเรื่องยาเสพ
เรื่องยาเสพติดเรื่องของ
การให้บริการใช้เทคโนโลยี ต่างๆนะก็อันนี้มีจดไหม ส่วนเราเองเราก็ขอไป6-7 ประเด็นนะก็คือเรื่องสุขุมวิทโมเดลการขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่ต้องมาร่วมมือกันให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับการร่วมมือกับหน่วยงานในกรุงเทพมหานครที่อยู่ใต้มหาดไทยเช่นกฟนกฟนแล้วก็กปนการไฟฟ้านครหลวงการประปานครหลวงเรื่องเกี่ยวกับการเอาสายสื่อสารลงดินเรื่องเกี่ยวกับไฟแสงสว่างซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็รับผิดชอบอยู่ส่วนหนึ่งถ้าขยายผลได้ก็จะดีขึ้นแล้วก็การ บูรณาการด้านต่างๆเรื่องPM 2.5 เรื่องที่จะต้องมีการบูรณาการกันก็ดีครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คิดว่าจะมีการร่วมมือกันอย่าง แน่นแฟ้นแล้วก็ ในทุกประเด็นครับ
ที่ท่านมท.1ให้นโยบายเพิ่มเติมคือเรื่องปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ปราบปรามผู้มีอิทธิพลยาเสพติด
แล้วก็เรื่องสนับสนุน20 บาท
ตำรวจ20 บาทเรื่องปรับปรุงพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆครับ
โครงสร้างพื้น
ตอนเรื่องสุขุมวิทโมเดลเราเริ่มมาสักพักแล้วตอนนี้ผลมันเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ดูของเราเองที่เรารับผิดชอบก็มีความสะอาดเรียบร้อยขึ้นนะในแง่ของการจัดการ ฟุตบาททางเท้าไฟแสงสว่างป้ายรถเมล์แล้วก็เรื่องหาบเร่แผงลอยต่างๆก็ต้องมีการประสานที่เรายังอาจจะยังไม่เห็นความคืบหน้ามากคือพวกรถสาธารณะที่ยังอาจจะจอดผิดกฎหมายอยู่ครับ ก็ต้องขอความร่วมมือโดยเฉพาะเรื่องก็มีขอทานคนไร้บ้านเรื่องรถสาธารณะเรื่อง พวกสิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่คงต้องมีหลายหน่วยงานเมื่อวานนี้ทางตำรวจเองก็ได้เดินไปอีกรอบหนึ่งนะผมว่าเรื่องบูรณาการก็คงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ในระยะยาวท่านม.หนึ่งก็มีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับกล้อง CCTV ที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่ที่เป็นจุดสำคัญในกรุงเทพมหานครครับ
ตอนนี้เราทำแค่จากแค่แยกอโศกไปจนถึงเพลินจิตนานาใช่ไหมคะ อนาคตเราจะขยายไป
อ๋อต้องขยายอยู่แล้ว
ตรงถนนสุขุมวิท
ใช่ใช่อ๋อขยายแล้วก็ขยายจุดอื่นด้วยแต่ก็จุดที่มันมีปัญหาด้วยจุดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะที่มีประชาชนคนไทยไปเดินเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าแต่ว่าเอานี้ให้มันชัดเจนก่อนว่ารูปแบบเป็นยังไงการร่วมมือนะ ผมเข้าใจว่าคือการบูรณาการเพราะจริงแล้วของกทมเราก็ทำของเราเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าบางทีถ้าเกิดมีหน่วยงานอื่นมาบูรณาการตัวที่เราไม่มีอำนาจนี่ก็ทำให้เราทำงานได้ครบถ้วนมากขึ้น
จุดไหนที่จะขยายความ
มันก็จุดท่องเที่ยวอย่างรอบวัดพระแก้วเรื่องข้าวสาร สีลมไปเซ็นทรัลเวิลด์สยามสแควร์ แล้วก็ผมว่าเขตกรุงเทพชั้นในต่างๆครับ
อาจารย์ถามเรื่อง20
ครับ20 บาทก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะซึ่งเราก็ไม่ขัดข้องว่าก็ช่วยให้ ประชาชนอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ถูกลงแต่คงเราคงมุมมองเฉพาะคนกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เราก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าของเราเองก็มีข้อที่สำคัญ2ประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องส่วนที่สัมปทานของเอกชนเนี่ยซึ่งเรามีสัญญาอยู่ เอกชนเนี่ยเขาก็ต้องมีเรื่องค่ารายได้ของเขานี่การชดเชยรายได้ที่หายไปจะทำยังไงทำเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขที่ประมาณการมาของที่ทางคมนาคมประมาณการมาแล้วตัวเลขอาจจะดูน้อยนะ นั่นก็อาจจะต้องมีตัวเลขที่สูงนั้นส่วนแรกคือส่วนไข่แดงส่วนที่2คือส่วนที่เราจ้าง เอกชนเดินรถอยู่ตรงนี้จะชดเชยอย่างไรเพราะว่ามันก็มี2ตัวเลขก็คือต้นทุนแท้จริงของเราที่เราจ้างเอกชนอยู่ซึ่งอยู่ประมาณ 8,000 ล้านอันที่2คือค่าโดยสารซึ่งปัจจุบันเราเก็บต่ำนะ มันจะได้อยู่แค่ประมาณ 2,000 ล้านทีนี้ถามว่าแต่ว่าในอนาคตเราคงต้องมีการปรับค่าโดยสารขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าปัจจุบันต้นทุนกับรายได้มันไม่สอดคล้องกันไงแต่นี่ถ้าเกิดเขาไป fix ราคาค่าโดยสารมันก็อาจจะมีข้อที่ว่าตกลงแล้วจะชดเชยเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมให้มันยุติธรรมกับเพราะเราต้องสุดท้ายต้องเอาเงินภาษีไปจ่ายค่าเดินรถนะ ก็คงต้องคุยรายละเอียดกันแต่ก็ได้แจ้งทางกระทรวงคมนาคมไปแล้วครับก็ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็เดี๋ยวท่านจะเรียกเราไปคุยรายละเอียดกันก็เลยที่เราส่งตัวเลขไปก็คือเดี๋ยวต้องมานั่งคุยเรื่องตัวเลขกันแล้วก็รายละเอียดด้วยเพราะมันจะมีรายละเอียดที่พวกข้ามเส้นทางนะสมมติว่าอย่างสีน้ำเงินมาสีเขียวจะจ่ายยังไงใครจ่ายค่าแรกเข้าแล้วชดเชยแล้วปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นแน่นอนต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะว่าจาก20 บาทค่าโดยสารถูกลงค่าโดยสารเฉลี่ยตรงปัจจุบันเนี่ยในไข่แดงเนี่ย34 บาท มันถ้าเกิดมันเกิดลดมา20 บาทจากเดิมสัก 700,000 คนมันจะเพิ่มไหมเพิ่มแล้วเราจะชดเชยส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเงินเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวเลขที่ต้องคำนวณให้ชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วมันต้องมีคนที่มาชดเชยที่เรากังวลนิดนึงคือเรื่องสัญญาต่างๆเป็นสัญญาระหว่างกทม กับหรือว่าเป็นสัญญาสัมปทานของกทมเกิดมีส่วนที่ต้องไปชดเชยให้เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีข้อที่ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายจะกลายเป็นเราโดนฟ้องอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ชัดเจนแล้วก็พูดถึงรายละเอียดต่างๆนะว่าใครเข้าออกตรงไหนใช้เทคโนโลยีอะไรว่าปัจจุบันบัตรโดยสารมันก็คนละแบบ นะบัตรของ BTS ก็แบบหนึ่ง MRT ก็แบบหนึ่งนี่ถ้าเกิดข้ามจะใช้ register แล้วมันจะมาใครจะเป็นคนเคลียร์ว่าจ่ายเงินที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องมีรายละเอียดแต่ผมคิดว่านี้ทางคมนาคมก็ทราบอยู่แล้วครับมันเราไม่ได้ขัดข้องนะแต่ว่าก็ต้องให้ชัดเจนว่ามันมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เป็นหน่วยงานเอกชนด้วยไม่ใช่หน่วยงานของรัฐซึ่งอันเนี้ยมันเขาก็ต้องการความชัดเจนเหมือนกันครับ
อาจารย์เราต้องเป็นคนไปคุยกับ BTS หรือรัฐบาลต้องคุยกับ BTS
ก็คงต้องคุยกัน3ฝ่ายเลยแหละผมว่าจะได้จบถ้าเกิดต่างคนต่างคุยมันก็ไม่จบถูกไหม
ค่ะ
ก็ผมว่าก็คงจะต้องเริ่มเบอร์ไม่ใช่ BTS ด้วยตอนนี้เพราะว่าตรงก็ BTS อาจจะเป็นโอเปอเรเตอร์ฝั่งหนึ่งนะแต่ว่า ตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ BTS แล้วใช่ไหม
เขาเข้ากองทุนฮะ
เขาเป็นกองทุนไปแล้ว
เข้ากองทุนไปแล้วก็ต้องคุยกับ
ก็เป็น BTSG
เป็นคณะกรรมการ
ก็เขาขายเข้ากองทุนไปอ่ะไอ้ตัว cash flow นะ
กองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
กองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพราะจริงแล้วตอนนี้อาจจะต้องเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องไปก็ยิ่งก็ทำให้มันมี เนี่ยถึงบอกมีรายละเอียดที่ต้องรีบไปคุยอ่ะครับ
แสดงว่าอาจารย์ไม่กังวลถ้าส่วนต่างที่เกิดขึ้น ในส่วนของค่าใช้จ่ายเหล่านี้เขามีกองทุน support อยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ดิกองทุนก็ไม่ได้ support เรานี่กองทุนก็ต้องการรายได้สูงสุดอยู่แล้วถูกไหมเพราะกองทุนมันเอกชนมันซื้อกองทุนน่ะมันกองทุนก็อยากได้เงินเต็มที่อยู่แล้วเขาไม่ได้มาสนใจนโยบายรัฐบาลที่จะไปช่วยเพราะว่าเขาเป็นกองทุนที่คนลงทุนเพื่อหวังผลกำไรถูกไหมไอ้กองทุนไม่ใช่กองทุนของรัฐบาลนะกองทุนที่เป็นเจ้าของ ใช่ไหมทั้งกองทุนเนี่ยเขาก็สัญญากับนักลงทุนว่าเขาจะได้เงินเท่าไหร่มันเขาก็ต้องได้ตามสัญญาแหละไม่นั่นหน้าที่เขาเลยเพราะกองทุนเขาไม่ใช่เป็นหน่วยงานรัฐน่ะนั่นตรงนี้ก็ต้องคุยเขาว่าถ้ารายได้เขาหายไปใครจะชดเชยเท่าไหร่เพราะว่าผู้ถือกองทุนเขาก็หวังผลตอบแทนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งต้องคุยแต่มันก็จะมีรายละเอียดไงแล้วก็อย่างที่บอกก็ถูกสัญญาจะทำกับใครสัญญานี้ต้องมีไหมว่าใครเป็นคนชดเชยและใครจะลงนามก็
ใครจะเป็นคนจ่าย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วจ่ายยังไง
รัฐจ่ายรัฐบาลจ่ายอะไรอย่างนี้
จ่ายกทมคงไม่มีตังค์จ่ายแล้วล่ะเพราะว่า ไอ้ไข่แดงอ่ะเราก็ไม่เคยจ่ายอยู่แล้วเพราะเขาเหมือนกับเขาก็ดูแลตัวเองได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมาต้องมีการชดเชยก็ต้องดูให้ชัดว่าจะจ่ายยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมว่ารายละเอียดทุกคนก็คงเข้าใจแหละแต่ว่าก็ต้องมานั่งคุยกัน
ส่วนต่อขยายที่เราเดินรถจ้างที่เราจ้างเดินรถอยู่อะค่ะอาจารย์มันมีสายไหนบ้าง
ก็มีแค่ไอ้สายหนึ่งตอน1กับ2ไง
1 2แล้วก็สายสีทอง
สายทองก็มีอยู่แต่สายทองมันก็จำนวนเงินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นตัวส่วนน้อยเมื่อเทียบกับภาพรวมทั้งหมดนะครับ
จะได้คุยได้เข้า
เห็นท่านจะ ให้เราเข้าไปคุยก็ภายในอาทิตย์นี้มั้งเดี๋ยวกำลังนัดทางเอกชนอยู่แต่ว่าคงไม่ได้สรุปทันทีหรอกคงต้องมีคณะทำงานที่ไปลงรายละเอียดซึ่งเขาก็คุยกันไป อะไรเงี้ย คือรัฐบาลก็จะกำหนดอยู่ที่20 บาทไงแต่รายละเอียดการคำนวณมันก็คงมีความซับซ้อนเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ใช่มันมีเรื่องค่าแรกเข้ามีเรื่องข้ามสายอีกถูกไหมถ้าเกิดคนข้ามสายแล้วจะจ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีตัวเลขที่ต้อง ดู
บอกประชาชนได้ว่าเขาจะใช้รถต่อสาย20 บาทเนี่ยเริ่มใช้
ใช่ใช่แต่ว่าเขาต้องมีการไปทำลงทะเบียนอะไรสักอย่างใช่ไหมคงไม่ใช่ทุกคนใช้ได้มันก็จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าอาจจะต้องมีบัตรต่างหากหรือ QR code อะไรเงี้ยซึ่งนี้ก็คงต้องมีความชัดเจนซึ่งเราก็ไม่มีปัญหาเราก็ทำตามนโยบายนะเราคิดว่าเราก็ยินดีอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ความชัดเจนเพราะมีหน่วยงานอื่นเกี่ยวข้อง